สวัสดีครับ เกษตรสุดใจมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ มื้อนี้ก็อากาศร้อนพี่น้องร้อน เกษตรสุดใจได้มาทำความสะอาดหม้องป่ากล้วยป่าทุเรียนนี่แหละพี่น้อง ก็คืออยากถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง อากาศมื้อนี้ร้อนอีหลีพี่น้องร้อน แล้วก็ลมก็มีแหน่อยู่ดอกแต่ว่ามันอากาศเป็นจั่งใดดอกเป็นร้อนๆอ้าวๆ อ่ะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง การ ทำความสะอาดป่ากล้วยป่าทุเรียน พี่น้อง เฮ็ดอิหยังก็ได้ล่ะพี่น้องเฮาก็คันเฮาบ่ดูแลรักษาบ่ทำความสะอาด มันก็สิดูบ่ดีล่ะพี่น้อง คันเฮาเฮ็ดความสะอาดแล้วมันก็ เบิ่ง ต้นกล้วยต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้แล้วมันสะอาดสะอ้านตาดีมันก็เบิ่งแล้วมันก็งามหูงามตาเฮาพี่น้อง คันเฮาปลูกแล้วคันเฮาบ่รักสมรักษาแล้วก็บ่ปฏิบัติ เอามันมันก็ ก็คือกันกับคนล่ะพี่น้อง คันลองบ่อาบน้ำเบิ่ง จักอาทิตย์หนึ่งมันสิเป็นตาเบิ่งบ่พี่น้อง <laughs> เอา สำหรับพืชไม้เฮาก็คือกันล่ะพี่น้องคันเฮาปลูกไว้แล้วคันเฮาบ่บ่ทำความสะอาดมันก็สิเป็นรกรกอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็บ่งามตาผู้ใดมาเบิ่งก็โอ้ยมันเฮ็ดรกคัก คันสิปลูกรกปานนี้ก็จักสิปลูกเฮ็ดหยังผัดว่า เกษตรสุดใจก็เลย ได้โอกาส ก็เฮ็ดไปเป็นหม่องเป็นบ่อนไปล่ะพี่น้องว่างสองสามมื้อนั่นก็เอาป่าบักพริกเอาหญ้าเอายูออก มื้อนี้ก็กลับมา เอาป่ากล้วยป่าบักทุเรียนล่ะพี่น้องแต่ว่าก็มื้อนี้ก็สิบ่แล้วดอกเกษตรก็สุดใจก็ ฮ้อนแล้วเกษตรสุดใจก็สิไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วมื้อแลงมื้อละจึงสิออกมาใหม่พี่น้อง ก่อนสิเข้าเมียก็อยากถ่ายภาพให้พี่น้องได้เบิ่งสวยๆงามๆสำหรับบักทุเรียนนี่ก็ กำลังงามล่ะพี่น้อง ก็พอได้เบิ่งได้แยงอยู่พี่น้องอือ อิหยังก็ได้แหละเนาะพี่น้องคันเฮาปลูกไว้แล้วนี่คันเฮาบ่รักสมรักษามันก็ มันก็สิ ดูบ่ดีคือว่าล่ะพี่น้อง สำหรับตัวนี้ก็เป็นบักละมุดพี่น้องละมุดนี่ก็ได้กินหน่วยแล้วล่ะเกษตรสุดใจก็ปลูกไว้อยู่ประมาณสองต้นสามต้นนี่แหละ แจมกันไปในป่าบักทุเรียนนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดไป ดูแลมันไปสำหรับกกบักทุเรียนกกนี้ก็รู้สึกว่าสูงพี่น้อง แต่ว่าทรงปุ่มก็บ่ค่อยแตกออกดีปานใดดอกพี่น้องแต่ว่ายืดสงสัยมันสิงำกล้วยว่ะ เอาต่อไปก็เอากล้วยออกก็แม่นหาเอาบักทุเรียนล่ะพี่น้อง ก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไป คันเฮาบ่เฮ็ดบ่ทำ มันก็บ่มีแนวสิคิดต่อคือว่าล่ะพี่น้องสำหรับบักทุเรียนนี่มันก็เป็นพืชที่ระยะยาวเนาะ คันเฮาสิเอาแต่บักทุเรียนหลายเฮาก็ จักสิเอาอิหยังมาดูแลมันเฮาก็ปลูกพืชผสมผสานกันไปกล้วย ก่อนสิได้ผลผลิตบักทุเรียนเฮาก็ได้ผลผลิตกล้วยก่อนหรือว่าบักพริกบักไผ่ไป หมู่นี่ล่ะพี่น้องบักพริกกับปลูกแซมกันไปในป่ากล้วยป่าทุเรียน สำหรับกล้วย กะกล้วยนี่แหละพี่น้องเป็น เศรษฐกิจที่ดีมากๆเลยสำหรับกล้วยบ่ว่าสิเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองกล้วยไข่ ที่เกษตรสุดใจปลูกไว้เนี่ยก็ได้ใส่ย้อนกล้วยนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าสำหรับกล้วยน้ำว้า มันก็อยากปลูกยากแน่จักหน่อยเพราะว่ามันตายไผ่ คันตายไผ่แล้วเฮาก็ บ่มีทางแก้ดอกพี่น้องแค่เฮาป้องกัน ป้องกันก็ได้อยู่ระยะหนึ่ง เออคันเฮาบ่ป้องกัน มันก็ ลามพี่น้องจังของเกษตรสุดใจนี่ก็รู้สึกว่าเป็นไปหลายต้นแล้ว ก็อีกย้อนอย่างหนึ่งก็คือมันแก่หรือว่ามันต้นมัน ก็อยากนั่นแล้วพี่น้อง อ่ะ การเฮ็ดเกษตรพี่น้องเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไป บ่จำเป็นที่ได้เฮ็ดเที่ยหลายดอกจังเกษตรสุดใจนี่ก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปค่อยๆทำไป ปลูกหลายๆอย่างเอา ปลูกหลายๆอย่างก็เสริมกันไปนำ บ่ว่าสิเป็นบักสีดาฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูตัวนี้ก็เกษตรสุดใจก็ได้สั่งมาปลูก ก็รู้สึกว่า ก็ได้กินหลายเที่ยแล้วล่ะพี่น้องได้กินหลายรอบแล้ว ก็เกษตรสุดใจก็ได้ตอน ตอนจริงไปไว้ถ้าปลูกต่อไปอีกพี่น้อง เสริมกันไปอีกจักหน่อยมันเป็นหลายต้นไป มันหลายขึ้นหลายขึ้นเฮาก็ได้ขายแล้วพี่น้อง เหลือขายเฮาก็กินแจกพี่แจกน้องไปสละพี่น้องนะ มื้อนี้ก็เกษตรสุดใจก็ได้มาถ่าย ภาพ ป่าบักทุเรียนป่ากล้วยทำความสะอาดละพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดจังใดได้เกษตรเฮาก็เฮ็ดไปสละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องก็เขามาชมสวนหลาย บ้านหลาย หลายอยู่ดิพี่น้องเพิ่นที่เขามาเยี่ยมชมสวนเกษตรสุดใจนี่ก็ได้ บ่ว่าสิเป็นด้านพี่น้องทั้งบ้านอื่นบ้านไกลๆเขาเจ้าอยากเห็น เขาเจ้าว่าเป็นหยังคือจังปลูกบักทุเรียนได้ ภาคอีสานบัดเขาเจ้าปลูกคือบ่ได้เนาะ อันนี้มันก็อยู่กับเทคนิคไผเทคนิคมันล่ะพี่น้อง การเรียนรู้ไปความสามารถของแต่ละบุคคลมันบ่คือกันพี่น้อง ผู้ใดก็เขาเจ้าผู้เขาเจ้าเก่งมาแล้วเขาเจ้าก็อาจจะปลูกได้ แต่สำหรับผู้ปลูกบ่ได้นี่คันบ่ท้อก็ปลูกได้คือกันล่ะพี่น้องจังเกษตรสุดใจนี่ก็ปลูกมาก็จักว่าจักต้นล่ะตายไปนับบ่ได้คือกันพี่น้อง ทอสิได้ส่ำนี้ก็ลงทุนไปก็บ่แม่นน้อยๆบาทล่ะพี่น้องสำหรับซื้อพันธุ์ต้นอ่ะ ก็ขออยากบอกว่าพี่น้องคันผู้ใดอยากปลูกทุเรียนบักทุเรียนนี่ก็อย่าซะ ท้อ สู้ไปพี่น้องการเรียนรู้เฮาก็เข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube เพิ่นนำว่าการวิธีปลูกเพิ่นปลูกไปจังไดเรียนรู้ มันกับมันเป็นจังไดใส่หว่านใส่ยาหรือว่าเฮ็ดจังไดก่อนปลูก เข้าไปศึกษาเพิ่นเบิ่งพี่น้องอืมมันมีอยู่ดอกช่องใดเพิ่นที่ไปถ่ายสวน ที่เขาเจ้าไปสัมภาษณ์ บ่ว่าสิเป็นหลายๆช่อง ช่องของน้องฉลามทองเนตรหรือว่าช่องของบ่าวนิวอืม ก็มีอยู่คือกันการวิธีการปลูกบักทุเรียน เออจังบ่าวฉลามสิเพิ่นก็ได้มาถ่าย สวนของเกษตรสุดใจแล้วล่ะสองเทื่อแล้ว ก็ลองเข้าไปเบิ่งติดตามเพิ่นเบิ่ง มันก็สิมีอยู่ดอก ที่เขาเจ้าบอกวิธีการปลูกการรักสมรักษา แต่ละช่องแต่ละช่องก็มี พวกเพจการเกษตรอ่ะ เกษตรสุดใจก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็อยากมาถ่ายภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่งสวยๆงามๆคือเก่าคือเดิมละเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ